มาแล้วครับ เอ้ย โอ้ยเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive ครับผมกับตามที่เคยบอกไว้นะครับว่าจะลองเอารถไฟนะครับมาชนกับรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งเอาจริงแล้วกว่าผมจะสร้างรถไฟคันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะผู้ชมเพราะว่ามันต้องแต่งให้แบบว่าตรงรางเป๊ะๆใช้เวลาโคตรนานนะฮะซึ่งวันนี้เราจะลองเป็นรถไฟไทยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้านี่จะมีรถเมล์นะฮะเป็นรถโดยสารรถบัสนะฮะจอดไว้นะฮะมาดูกันจะเป็นยังไงเอาละเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะครับเอาล่ะเดี๋ยวขอลองเปิดก่อนขับได้ไหมเนี่ย ขับได้แล้ว ไหนลูกไหวไหม ไหวไหมลงรางไหม เอาละฮะโอ้ลงรางแล้วลงรางแล้ว เดี๋ยวล้อมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะฮะ เอาละเมื่อกี้แก้ไขเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะพุ่งชนแบบเต็ม speed นะฮะ เอาละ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  วันนี้รถไฟไทยนะ ใส่เครื่องเต็มที่แล้วฮะตอนนี้ มาแล้ว อันนี้ยังแรงไม่มากนะครับโอ้โห ลากยาวเฮ้ยลากยาวเฮ้ย โอ้โหชน โอ้โหเกี่ยวยาวอะโอ้โห แหกโค้งไปพร้อมกัน โอ้ เรียบร้อยแต่ยังดังอยู่เลย อันนี้แค่ sample ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งลองทำเอาละฮะรอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเป็นรถเมล์รับส่งนักเรียนนะฮะแล้วรถไฟเราอยู่นู่นเดี๋ยวจะมาด้วยความเร็วสูงเลยนะ เอาละฮะผมจะอัดเต็มที่เลยนะฮะ อัดเต็มที่แล้วนะฮะ เอาละ อ๋อมันมีล้อตกรางด้วยครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจปล่อยมันไป เอาละรถไฟไทยกับรถบัสรับส่งนักเรียนฮะ มาแล้วจ้า เอาละเอาละความเร็ว53กิโลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ปั๊บไหมเอ้ย หักเข้าเสาหมุนเลยฮะโอ้โหรถรับส่งนักเรียนหมุนส่วนรถไฟไปต่อสบายสบายครับเช็ดแค่โคตรอึด โคตรอึดนะฮะ นี่รถส่งนักเรียนสภาพเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วฮะ เอาเรื่องอย่างเว้ย โอ้โห นี่พี่ยังวิ่งชิวอยู่ได้นะ สุดจริงฮะสำหรับรถไฟ เดี๋ยวหลุดล่าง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  รอบนี้เป็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับท่านผู้ชมเอาละเดี๋ยวรถไฟจะมาละ จะมาอัดกันเต็มที่เลยฮะ มาแล้วจ้ารถไฟ เอาแล้วนะฮะพร้อมยัง โอ้คันนี้น่าจะลงรางกว่าเมื่อกี้ฮะ แต่เต็มที่แล้วนะ วิ่งเต็มที่ฮะ37มาแล้ว เฮ้ยกดผิดกดเบาเครื่องอีก มาแล้วจ้าบีบแต่ด้วยโอ้โห แอนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเฮ้ยมันรถไฟมันหัวเบี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมรถไฟมันหัวเบี้ยว โอ้ศักยภาพมันวิ่งเร็วได้ไม่เต็มที่ครับเหมือนหัวจักรข้างหน้ามันจะหลุดออกจากรางนะฮะโอ้โหดันยาวเนี่ย อ่ะ โหลากยาวนะผู้ชมฮะโอ้โห ลากยาว งานนี้ เอาไม่อยู่จริง <laughs> ลากยาวอะมันชนไม่แรงมากแต่มันลากยาวสุดๆโอ้โห ไปจ้าลากยาวๆไปเลย พอเร็วเริ่ม drop แล้วฮะ โอ้โหชนลากยาวอุ้ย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 มีเทมีเทโอ้โห ลากยาวอะคว่ำจนได้ แหมเมื่อกี้ความเร็วยังไม่เต็มที่นะฮะมันลากยาวซะก่อน เอาละฮะท่านผู้ชมฮะรอบนี้ครับเป็นรถพี่จอห์นวิกนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาหุ่นจำลองใส่ข้างในไปด้วยนะฮะจะได้สมจริงมากขึ้นเหมือนมีคนอยู่ข้างในฮะส่วนรถไฟก็มาแล้วฮะ รอบนี้ครับตรงรางเป๊ะๆโลฮะมาเต็มที่เลยฮะความเร็ว50 70 60น่าจะได้ประมาณ60ครับ มาแล้วครับผม มาแล้วจ้า มาแล้วเฮ้ยสโลว์อู้ โหไฟไหม้เลยฮะ มองไม่เห็นโอ้โห ถ้าเป็นรถยนต์ปะทะรถไฟที่ผมบอกเลยว่าเรียบร้อยฮะ เฮ้ยรถยนต์แบบรถพี่จอนไม่เหลือแม้แต่ซากเลยนะ อู้อยู่ข้างในฮะเป็นซากแบบอุ้ยฝืดเลยรถไฟวิ่งต่อไม่ได้แล้วครับเหมือนเครื่องมันฝืด รถไฟนี้ก็น่าจะเสียหายเหมือนกันนะฮะ ส่วนรถยนต์ก็น่าจะอยู่ข้างใต้ครับผมมองไปโอ้โหนี่ไงท่านผู้ชม โอ้เป็นซากเลยครับ โอ้ยเอาเรื่องแล้วพี่จอนพี่ คนคืนคือแบบแบนหมดนะ โอ้โหรถไฟวิ่งต่อไม่ได้ครับควันขึ้นละ สุดยอด โอ้โห นี่ฮะเมื่อกี้รีรถไฟไปสภาพรถยนต์ฮะเป็นอย่างนี้เลย สภาพคนจำลองนี่คือดูไม่รู้เรื่องเลยฮะส่วนรถนู่นควันแตกกันสาแหลกขาดฮะ เอาละท่านผู้ชมฮะรถที่เขาว่าอึดกันนะฮะเทสลาไซเบอร์ทรัคนะฮะจะมาลองดูกันนะฮะว่าถ้าโดนรถไฟพุ่งชนด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาละจ้ารถไฟมาแล้ว โอ้โหปีบแต่มาละ เตรียมตัวรับแรงกระแทกครับความเร็วนี่ถือว่าเต็มที่นะ เอาละเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ ว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว อู้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ มันพังเยอะเพราะว่ามันหนีบอัดกำแพงครับโอ้ย โอ้ย้ำเหมือนกันนะโอ้โห Cybertruck เละเลยฮะ โอ้ยากแล้วติด ส่วนรถไฟก็วิ่งเราได้เต็มที่อยู่ฮะ เอาเรื่องมากนะรถไฟเนี่ย โอ้โหดู Cybertruck ดูรถไฟ โอ้โหปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไปแหกโค้งนะ พังไปสิโลก โอ้โหส่วน Cybertruck กันท่านผู้ชม ยี่มันดึงแบบยืดเหมือนเยลลี่เลยนะท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่ายับมากนะฮะ โอ้ Cybertruck ไม่น่าปกติโดนระเบิดโดนอะไรโดนยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่ผมไม่คิดว่ามันยังไม่เละขนาดนี้นะรถไฟปุ๊บมันอัดกับปูนมันดึงแบบ สุดจริงว่ะไอ้รถไฟเนี่ย แต่รถไฟก็ <laughs> ลงไปนอนแบบนี้กันเลย รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเป็นรถตะลุยดาวอังคารที่อึดที่สุดนะฮะอึดกว่าเทสลา Cybertruck อีกนะฮะมาดูกันฮะว่ารถไฟบวกนี่จะเป็นยังไงมาแล้วจ้าความเร็ว50มาแล้วจ้า พร้อมจะบวกแล้วนะครับ ลองเตรียมตัวรับแรงกระแทกฮะ60 70โอ้ยเยอะเนี่ย มาแล้วมาแล้วฟูสโล อุ้ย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  จูบไปหนึ่งทีฮะโอ้โหแน่น แน่นตับ รถไฟทำอะไรไม่ได้ครับแม่เรื่องความอึดต้องยกให้พี่เขาจริงนะไอ้รถดาวอังคาร เหนียวหนึบ โอ้โห รถไฟถึงกระเด็นออกนอกรางเลย ดูฮะโอ้โหรถดาวอังคาร <laughs> ก็เละอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เครื่องยังทำงานได้อยู่แต่สภาพล้อสภาพโคนี่คือเบี้ยวหนักเหมือนกันนะ แต่ถือว่าดูจากทรงแล้วเป็นรถที่ว่าอึดที่สุดแล้วก็ว่าได้นะโอ้โหโค้งเสีย <laughs> เก็บทรงไม่อยู่งานนี้โอ้มารอบนี้ฮะรถติด speed boost นะเดี๋ยวผมจะเอาคนไว้ข้างในด้วยนะครับผมโอ้ท่านผู้ชมรู้ว่าผมทำวันนี้นะฮะเกมวันนี้กว่าผมจะเล็งรถไฟให้ตรงมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะให้ตรงรางแล้วให้มันวิ่งได้อะใครที่ไม่เคยเล่นเกม BeamNG.drive ลองมาเล่นดูครับการจะให้รถไฟตรงรางไม่ทำง่ายๆนะฮะมันต้อง edit นานมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมนะด้วยการกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะสำคัญมากผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปข้างหน้าอีกนะครับผมบอกเลยว่าการกดไลค์เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผมเลยนะฮะยิ่งกด Subscribe กดแชร์โอ้โหกดแชร์นี่คือ คุณครูซุปเปอร์ของผมเลยเอาละท่านผู้ชม มาหลังจากนี้มาลองดูกันฮะรถไฟกับ รถติด speed boost speed beat ไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ฮะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะ เต็มที่ฮะเครื่อง ใส่เต็มที่แล้วฮะ ความเร็วมาแล้วเดี๋ยวมีคนจำลองนะท่านผู้ชมจะได้ดูการโยกของคนด้วยนะฮะว่ามันจะโยกหนักแค่ไหน มาแล้วความเร็วนี้คือว่าล้อลงรางมากครับถ้าล้อลงรางเป๊ะๆเนี่ยความเร็วมันจะได้ประมาณ 50-60 ครับ ประมาณนี้โอ้โห เอาละเอาละ70แน่นอนฮะงานนี้ เอามาแล้วเว้ยสโล ตุ๊ดตุ๊ดอุ้ยอัดเต็มเต็ม อุ้ยหายหมด หายหมดโอ้รถไฟกระดกเลยฮะโอ้โหขับต่อไม่ได้มันติดนะ โอ้ติดซาก โอ้โห โอ้โหดูคนจำลองนะผู้ชมฮะ มองไม่เห็นบั๊กมันบั๊ก โอ้โหโน่นคนจำลองติดอยู่ตรงซอกนู้นฮะโอ้โหสภาพล้อคือแบบ ยับครับ ดูสภาพคน โอ้โหไม่ใช่สภาพรถติดเทอร์โบ เรียบร้อย และละเอียดยิบเลยฮะ ไม่มีสภาพรถดูให้เหมือนเป็นสภาพรถเลยอะ รอบนี้เป็นคิวของรถไทยเรามากนะฮะรถสองแถวนะฮะแม่เดี๋ยวผมมีหุ่นจำลองข้างในด้วยแม่สีเริ่มบักขึ้นทุกวันทุกวันนะ <laughs> เอามาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะถ้าโดนรถไฟชนเข้าไปจังๆมาแล้วรถไฟมาแล้ว บีบแตรมาแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห พาเข้าให้ครับผม โอ้โหไม่เหลือเลยโอ้โห ไม่เบรกด้วยครับรถไฟลากยาวครับผมโอ้โห โอ้โหลากโอ้โหนี่คนอยู่ในนี้นะโอ้โหลากยาวครับ ส่วนโค้งอยู่ตรงนี้ครับผมรถไฟไปไหนแล้วไปนู่นแล้วไปไหนวะนี่มานี่แล้วเทโค้ง แรงจัดนะฮะเบรกไม่อยู่กันเลยทีเดียวเชียว โอ้หรือตะโคงอะมันชนหนักนะพูดถึงนี่มันชนหนัก รอบนี้นะผู้ชมฮะเป็นรถพยาบาลนะครับแม่ถ้าจำลองรถพยาบาลมาติดกลางถนนรถไฟนี่จะเป็นยังไงฮะแล้วทำมาเหมือนด้วยนะ <laughs> ข้างในนี่คือแบบเป๊ะๆเลย เอาเลยผู้ชมฮะรถไฟมาแล้วมาลองบวกกับรถพยาบาลกันบ้างฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องมาแล้วมาแล้ว เยี่ยมโอ้ เกม error เลยมึง <laughs> เดี๋ยว game error ฮะโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ ย เดี๋ยวเมื่อกี้ชนเกมถึงก็ stop เลยฮะโอ้โห เดี๋ยวรถไฟแผงข้างในถึงก็เปิดเลยฮะเดี๋ยวข้างล่างเหมือนเครื่องทำงานมั่วเลยฮะ เหมือนล้อจะพังครับเมื่อกี้ โอ้หนักหนักเลย โอ้โหรถไฟนี่ยับสั่นเลยฮะแต่เป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> หลุดก่อนถึงรางอีกโอ้โหข้างล่างโหเสียเลยครับเมื่อกี้ทำรถกระบะเข้าไป รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเป็นรถบรรทุกนะครับบรรทุกนี้บรรทุกอะไรบรรทุกน้ำมันดีเซลนะครับท่านผู้ชมฮะมาดูกันนะว่าเดี๋ยวรถไฟจะวิ่งมาอ่านนี่มันจะระเบิดบึ้มบ้ามไหมเพราะว่านี้เป็นถังน้ำมันดีเซลล้วนๆเลยนะครับเอาละเดี๋ยวมาดูกันฮะ ส่วนรถไฟมานู่นละ มาแล้วเว้ย จะบึ้มไม่บึ้มมาดูกันฮะ มาแล้วครับเอ้ย อ้าวมึงมีน้ำมันไหมนะ อ้าวโอ้ยมันกระชาก เดี๋ยว ว้าวนี่มันถังเปล่าเนี่ยแล้วในเกมบอกเขียนน้ำมันดีเซลไอ้เวร <laughs> เป็นถังเปล่านะผู้ชม โอ้นี่ระเบิดจริงๆคือรถนะครับตัวถังน้ำมันไม่ระเบิดเลย แหกโค้งไปตาม step ส่วนที่พังจริงๆฮะน่าจะเป็นรถคันนี้ครับมันไม่มีน้ำมันเลยผมโดนเกมหลอกซะละ แม่โอ้เสียงแบบคุบขับคุบขับพังเรียบร้อยฮะดับหมดละ โอ้แต่อาการยับมากนะ เอาเรื่อง รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะจำได้ไหมเอ่ยรถเมล์ติด speed boost นะฮะเอาละเดี๋ยวมีคนจำลองข้างในอีกหนึ่งคนครับ ดูรถไฟมาละแปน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 โอ้เสียงผมชอบมันมากเลยถือรถไฟเป็นอะไรที่อลังการมากนะ มาแล้วจ้าจะบวกรถเมล์แล้ว เอาเว้ยเอียดบึ้มว้าวคนกระโดดโอ้โห ไฟลุกเลยฮะ โอ้สภาพคนกระโดดแล้วรถเมล์หายไปอย่างนี้เลยอะ โอ้โหติดครับไปต่อไม่ได้มันเหนียวจริงเอาไม่ขาดครับผม โอ้โหไฟลุกปุ๊บ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูรถเมล์ฮะโอ้โหขาดครึ่งเลยนะ เมื่อกี้ยังเหลืออีกหน่อยนึงยืดไว้โอ้โหส่วนหัวกับส่วนท้ายแยกกันเลยอ่ะ โอ้โห คิดที่ดูว่าไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับใครที่จะขับรถข้ามทางรางรถไฟนี่ตอนที่รถไฟมาก็ให้ดูเกณฑ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์พอนะครับผม แหมมันชนขาดเลยนะ รถเมล์เนี่ย นี่ยังติดเทอร์โบได้ <laughs> รอบนี้กันนะผู้ชมครับเป็นรถขนปูนนะฮะ มาลองดูรถขนปูนกันบ้างเดี๋ยวจะขับไปไหน เอาละมาแล้วฮะ รถไฟพี่แกมาด้วยความเร็วสูงอยู่แล้ว นี่เอากลางๆเลย มาดูกันฮะ ขอแบบผ่ากลางนิดนึง มาแล้วจ้า วีด โอ้ มันชนขาดกระเด็นโอ้โหปูนกระเด็นไปนู่นเลย โอ้โห เอาเรื่องมากอะ โอ้โหนู่นถังปูนกระเด็นไปนู่นฮะกระเด็นคนละทิศคนละทางเลยอะ เหลือเชื่อ โอ้โห ตรงนี้ฮะภาพจะจับที่โครงรถนะ ไฟลุกพุบเลย รอบนี้เรายังไม่ลองรถสปอร์ตกันเลยฮะรถที่สวยที่สุดนะ มาลองดูกัน มาแล้ว ขอแบบประจันหน้าบ้างได้ไหมอยากแบบประจันหน้า เฮ้อยากประจันหน้าเดี๋ยวก่อน ผมอยากประจันหน้ามากครับ นี่เดี๋ยวรถสปอร์ตประจันหน้าเลย มาดวลกันไปเลยครับว่าใครมันจะเหนือกว่ากัน <laughs> โอ้โห เอา supercar มาแบบว่าดวลกับรถไฟเลยฮะ มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วโอ้รถสปอร์ตพร้อมบวกฮะ มาแล้วเว้ย จูบไปเบาๆตามทรงครับผมโอ้ยดันดันดัน โอ้ยดันดันยาวนะผู้ชม ดันยาวฮะ โอ้ยดันยาวเลย เฮ้ย โอ้ควันลากควันลากโอ้ ดันยาวฮะงานนี้ โอ้โหลากตามท้องรถไฟไปวิวแหกโค้งร่วงไปพร้อมกัน โอ้โห แหม เครื่องรถไฟหลุดมานู่นเลยฮะ โอ้โห งอยับเป็นรถเมล์ที่อึดที่สุดแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะจำได้ไหมเอ่ยคันนี้แหละฮะที่แบบว่าพังยากมากครั้งนี้เดี๋ยวจะมาลองบวกกับรถเมล์ดูฮะ ว่าชนโดนรถเมล์ชนนี่สภาพจะ เหลือรอดปลอดภัยดีไหม มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วพร้อมบวกพร้อมบวก เฮ้ย slow motion อู้ อู้ ยืดยืดจ้า โหรถไฟถึงกับถอยหลังฮะ โอ้โห ดูดิ มันเป็นอะไรไปเลยครับเนี่ย โอ้โห สภาพคือดูไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นทรงอะไรครับเนี่ย โอ้โห เละเทะฮะรอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะเอานิวเคลียร์นะครับผมเป็นระเบิดนะครับผมมาวางไว้นะฮะตรงรางรถไฟนะให้รถไฟมาเหยียบ มาดูกันนะฮะว่ารถไฟนี่จะทนต่อแรงระเบิดได้หรือไม่นะฮะโอ้โหไม่เขียนว่านิวเคลียร์แต่มันลูกมันน้อยจังน่าจะเป็นนิวเคลียร์ขนาดพกพา <laughs> อ้าวเดี๋ยวมาลองดูกันนะ รถไฟเหยียบมันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว บึ้มโอ้ว เอ้า นั่นระเบิดหรือประทัดอะ <laughs> ไม่เป็นอะไรเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลย โอ้ยอะไรกันครับนั่น เฮ้ยปาฏิหาริย์ รอบนี้ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นระเบิดแบบนี้นะฮะ เป็นระเบิดแบบเหยียบระเบิดนี้นะฮะ Contact แล้ว Contact Mine นะฮะก็คือมันจะเป็นระบบแบบว่าเหยียบแล้ว โดนปุ๊บคือระเบิดปั๊บแต่เนี้ยมันบั๊กนิดนึงฮะมันอยู่ในรางรถไฟผมจะลองดูกันว่าถ้ารถไฟมาเหยียบจะเป็นยังไงที่ผมวางไว้2ลูกนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันบั๊กนะครับผม เอาละ มาลองดูกันฮะมาละ มาละมาละไปแล้ว ปึ้มไม่เป็นอะไรเลยฮะ โอ้โห อ้าวเป็นนี่หว่า <laughs> หลังคาแค่หายไปครับผม โอ้โห เป็นเล็กน้อยครับเป็นเล็กน้อยแต่เป็นไม่เยอะไม่สามารถทำอะไรช่วงล่างได้ฮะ รอบนี้นะท่านผู้ชมครับผมเอาไม้เหินมาไว้ตรงรางรถไฟนะฮะและให้รถไฟวิ่งมาผมอยากรู้เหมือนกันว่ารถไฟมันจะเหินไหม น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวลองดูกันฮะรถไฟมันจะเหินเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมาเปลี่ยนให้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนที่ตอนนี้ ลงมาก่อน ลงมาดิ ลงค่อยลงเฮ้ยรถไฟมาพอดีฮะ เหินพอดีเหินไหมเหินไหมอู้เอ้าไม่เหินนะ <laughs> นอกจากไม่เหินแล้วยังชนกระเด็น <laughs> ผิดคาดเลย โอ้เหล็กกระเด็นกระดอนมานี่เลย โอ้ เอาละผู้ชมฮะส่งท้ายกันด้วยรถตำรวจนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาคนจำลองไว้ข้างในด้วยนะครับผม มาแล้วรถไฟมาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะนี่รถตำรวจอยู่นี่มาลองดูกันนะครับว่าคนข้างในจะเป็นยังไงนะฮะการกระแทกของรถไฟ เอาละเอาละ มาแล้วฮะ3 2 1เตรียมตัว คือเอา โอ้ ยับครับ โอ้ย โอ้เดี๋ยวสร้างรถติดเข้ามาข้างใต้ฮะโอ้โหกระดกกระดกโอ้โหกระดกมีกระดก แหมรถไฟถึงกับแบบว่าหลุดรางฮะโอ้โห มีกระดกครับ หลุดรางเลยจ้า โอ้โห ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหเดี๋ยว เสียงไซเรนยังทำงานอยู่เลยฮะ อ๋อไซเรนบักอยู่ข้างในฮะ <laughs> เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบ อลังการงานสร้างครับผม เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ ทำให้ตามที่ท่านผู้ชมขอกันมาเลยฮะที่อยากดูรถไฟปะทะรถชนรถเมล์รถยนต์รถอะไรนะวันนี้ทำให้ดูแล้วนะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูอะไรเกี่ยวกับเกม BeamNG.drive ถ้าผมทำให้ดูได้เดี๋ยวผมจะนำให้ดูอีกนะแต่วันนี้ทำยากมากนะสำหรับรถไฟชนรถเมล์เนี่ยประกอบกันเหนื่อยมากหลาย2 ชั่วโมงกว่าผมจะประกอบได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งงานลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม